นี่นะคะ ก็เป็นกระเป๋าของที่เป็นทุกอย่างจะอยู่ในถุงอันนี้นะคะ Marina 4
Yeah, watch out, I don't want to move my weight.
แล้วก็มีแบตเตอรี่นะคะ มีไม้พาย อุปกรณ์ก็มีเบ็ดตกปลาสองอันนะคะ แล้วเราก็เอาผ้าใบติดมาสักอันนึง เพราะว่าเนื่องจากมันพื้นมันจะสกปรกหน่อยอะค่ะ ที่ตรงจอดเรือนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอะค่ะ แล้วก็เอารถของเราเนี่ยนะคะ วิ่งให้มันได้จังหวะ แล้วก็ เพราะว่าเราต้องเอาที่ตรงที่จุดเสียบบุหรี่เนี่ยค่ะ ต่อกับไอตัวปั๊มที่จะเอาลมเข้าเรือยางอันนี้นะคะ เรือยางของยี่ห้อ Intech นะคะ Marina 4 วันนี้เหมียวจะรีวิวตัวนี้ให้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ถ้าสนใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จากร้านของฝากออนไลน์ จากสหรัฐอเมริกาส่งไทย ร้านซันซาร่านะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของเหมียวชื่อเหมียว The Movie in America นะคะ ก็อันนี้เป็นตัวขับไฟฟ้าค่ะ ตัวขับเรือไฟฟ้า แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นลักษณะตัวอื่นก็ได้ค่ะ ประเดี๋ยวคลิปอื่นหนูจะสาธิตให้ดูนะคะว่าวิธีการติดตัวมอเตอร์ไฟฟ้าอันนี้กับแบตเตอรี่ที่เราชาร์จมาจากที่บ้านเนี่ย มันไม่ได้ยากอะไรอะค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตช่วยเอาของลงจากรถอะนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะทำให้เรือยางเนี่ยมันออกไปตกปลาได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วไปของ Inglebite นะคะเพื่อนๆ มันเป็นอ่างเก็บน้ำอยู่ในเมืองเพนวาเลย์นะคะ มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ อันนี้ก็เป็นท่าเรือที่ คนที่มีเรือบ้านนะคะ ก็จะจอดที่นี่ได้ แล้วก็เขาก็จะมาพักผ่อนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีสันทนาการของพักผ่อนหย่อนใจของอเมริกันชนนะคะ คนอเมริกาเขาจะ คนที่ชอบอยู่มีบ้านอยู่บนน้ำเขาก็จะทำได้ค่ะ ก็เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ